เกราะหนาๆ minion เยอะๆ ตัวเบิ่มๆ ตัวน้อยๆ พบกับ 10 deck ใหม่ มาแรง Armor Demon Hunter Demon Hunter patch นี้ไม่ใช่แค่ตีแรง แต่แม่งโคตรถึกสุดๆ deck ที่ทำให้ Warrior ดูกากลงไปเลย โดยการสร้างเกราะจำนวนมหาศาล ตีทั้งวันก็ตีไม่เข้า มี OTK ในตัว แล้วถ้า late game สุดๆ ก็มี คิวเจเดนไว้ยื้ออีก ไปยากจัดๆ Succubus deathknight deck ผีดิบที่ถ้าใครเป็นสายดูดต้องชอบ ด้วยความสามารถดูดพลังชีวิตจากฝั่งคู่ต่อสู้มาเพิ่มให้กับเรา คู่ต่อสู้จะอ่อนแอลงกลับกันเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ดูดพลังจากคู่ต่อสู้จนน้ำหมดตัวทำให้คู่ต่อสู้แห้งเหี่ยวเฉาตายไปในที่สุดคิงพัทมอบพลัง Hunter เริ่มมอบพลังให้สัตว์ทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคิงพัสทั้ง deck จะเน้นการมอบพลังเพื่ออัปเกรดพลังฮีโร่เพื่อให้สามารถเพิ่มพลังและลดค่าร่ายให้กับคิงพัสของเราที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าสัตว์ป่าตัวอื่นเราจะไม่สนใจเพื่อใช้คิงพัสบุกทะลวงตีหน้าคู่แข่ง one turn kill aggro rogue คอนเซปต์ของ deck นี้คือการคุมบอร์ดตั้งแต่ต้นเกมและ snowball ให้จบเกมอย่างรวดเร็ว deck นี้มีกลิ่นอายของ Miracle Rogue อาศัยพลังการจั่วและการ์ดราคาถูกในการสร้างบอร์ดที่แข็งแกร่งเป้าหมายคือการกดดันคู่ต่อสู้จนพวกเขาไม่มีโอกาสตั้งตัว deck นี้เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบสไตล์เกมเร็วเน้นการตัดสินใจเฉียบคมและความสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณชอบการเล่นที่เร่งจังหวะรีบเล่นรีบจบกดดันคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องนี่คือ deck ที่คุณไม่ควรพลาด protoss มอบพลัง mage mage เป็นคลาสที่มีความหลากหลายที่สุดในการใช้ keyword มอบพลังและ deck นี้ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นสนุกและทรงพลังโดยสามารถรับมือกับ Death Knight ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการใช้เวททำ damage ควบคู่ไปกับการลดค่าร่ายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ OTK combo จากโคลัสในช่วงท้ายเกมระหว่างทางพลังฮีโร่จาก Wisp ตัวน้อยๆจะช่วยสร้างความเสียหายและคุมบอร์ดให้เราอย่างต่อเนื่องทำให้ deck นี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นที่ชอบการวางแผนสะสมพลังและปิดเกมด้วย combo สุดอลังการมอบพลัง Paladin มอบพลัง Paladin เป็น deck ที่สมดุลและครบเครื่องมีเวทมอบพลังที่ทรงพลังที่สุดในเกมสามารถกดดันคู่ต่อสู้ด้วยกองทัพมังกรที่โผล่มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนในช่วงท้ายเกมและยังมี damage ปิดเกมที่สามารถฆ่าศัตรูให้ตุยได้ใน turn 8หรือ turn 10ใครชอบ deck ที่มีครบทั้งความแรงความถึกและมังกรโหดๆบอกเลยต้องลอง Control มอบพลัง Priest พระสาย control ที่เล่นยื้อจนโลกแตกอย่าเล่น deck ที่กดพลังฮีโร่ไปเรื่อยๆแล้วได้การ์ดฟรีทุก turn ไหมนี่แหละ Control Priest สายมอบพลังที่จะทำให้เราร่ำรวยทรัพยากรจนคู่แข่งต้องปวดหัวใครที่ชอบเล่นเกมนานๆตาหนึ่งเป็นชั่วโมงแนะนำ deck นี้เพราะเราจะบดขยี้คู่ต่อสู้ด้วยทรัพยากรที่มากกว่าจนคู่ต่อสู้กดยอมแพ้ไปเอง Nebula Shaman Nebula Shaman เป็น deck ที่ออกแบบมาเพื่อต่อต้าน Demon Hunter โดยเฉพาะเพราะว่าสามารถ swing board โดย minion เบิ่มๆใน turn เดียวทำให้คู่ต่อสู้ตกกระจายเคลียร์ไม่ทันคลาสอื่นก็ด้วยคงเคลียร์ไม่ได้แน่นอนทำให้กลายเป็น deck ที่น่าเล่นมากเลยในตอนนี้ Location Warlock อีกหนึ่ง deck ที่มาแรงตั้งแต่ patch ก่อนใช้ความสามารถของสถานที่ combo เพื่ออัญเชิญยักษ์ใหญ่มาแบบไวๆคล้ายๆกับ Nebula Shaman แต่ลง minion ตัวใหญ่ได้ไวกว่าทำให้คู่ต่อสู้ต้องรีบหาทางเคลียร์ไม่งั้นจะเจอ damage มหาศาลสวนกลับไปแบบไม่ทันตั้งตัวมอบพลัง Druid และ Dragon Control Warrior ขอเอา2 deck นี้มาไว้ด้วยกันเนื่องจากทั้ง2 deck นี้ดูเหมือนจะอ่อนกว่าบรรดา deck ทั้งหมดที่พูดมาเริ่มที่มอบพลัง Druid ที่จะเป็น deck ที่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอัญเชิญ minion มาแบบโง่ๆแล้ว stat บวกไปเรื่อยๆโคตรกากเลยถ้าเทียบกับ deck อื่นนะและค่อนข้างที่จะเล่นยากด้วยเนื่องจากปัจจุบัน Druid ไม่มีการ์ดที่สามารถเร่ง mana ได้เหมือนแต่ก่อนอีกแล้วส่วน Dragon Control Warrior deck มาสาย control ด้วยมังกรคู่ใจ เหมือนหนังเรื่อง How to Train Your Dragon ตามชื่อครับ ต้องไปฝึกมังกรมาใหม่นะ deck ดูเหมือนแค่การ control board จะไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าสู้กับ deck อื่นได้ยาก จะปั๊มเกราะสู้ก็สู้ Demon Hunter ไม่ได้ จะเรียกมังกรมาสู้ก็สู้มังกรของ Paladin ไม่ได้อีก ถ้า2 deck จึงยังไม่ค่อยแนะนำถ้าจะ craft นะและนี่คือ deck ทั้งหมดอาจจะใช้ดูเพื่อเป็นแนวทางก่อน ยังไม่ต้องรีบ craft ก็ได้ เพราะว่ากว่า meta จะนิ่งต้องใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์แนะนำให้เล่นโหมด arena ฟาร์มการ์ดไปก่อน แต่ถ้าใครมีการ์ดแล้วก็เล่นได้ ลอง deck ไหนแล้วมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนผมยังมีการ์ดไม่ค่อยพอในการสร้าง deck เลย รอ meta นิ่งค่อย craft แบบเต็มระบบอีกทีนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆเกี่ยวกับ Hearthstone นะครับ แล้วเจอกัน